ใส่น้ำปลาร้าตราน้ำฟ้านี่ มาใกล้พี่น้องนี่มา เอามาใกล้หน่อยนะครับ ต้องใส่ปลาร้าตราน้ำฟ้านะพี่น้องนี่ แซ่บ
อ้ายจากเมืองลาวมาไทยอ้ายนี้จากลาวมาไทยคิดอยู่ในใจเอาไว้แต่งก
ส้มตำใส่น้ำปลาร้าตราน้ำฟ้า
คิดอยากไปเที่ยวน้ำตก คิดอยากไปเที่ยวน้ำตกนครนายกวังตะไคร้ไทยแลนด์สาวสวยถืออกวังตะไคร้ไทยแลนด์
แซ่บเลยพี่น้อง นี่นะ
สุขแสนพี่น้องตัวไทยสุขแสนพี่น้องตัวไทยเที่ยววังตะไคร้น้ำตกสวยดีหนุ่มลาวก็มาที่นี่หนุ่มลาวก็เที่ยวที่นี่ชมน้องคนดีถูกอกสวยงามว่าน้องคนดีถูกอกสวยงาม
แซ่บอะไร
ขอถามแม่นวลละออขอถามแม่นวลละออมีแฟนแล้วบอขอเปิดวาจาสาวไทยจงโปรดเมตตาสาวไทยจงโปรดเมตตาหนุ่มลาวนี่นาปรารถนาภักดีฮักน้องอีหลีเปิดใจเด้อนางขอเพียงคนดีเปิดใจเด้อนาง
ปลาร้า ตาน้ำฟ้า แซ่บหลายพี่น้องมา
ยังว่างอยู่นะพี่ขายังว่างอยู่นะพี่จ๋าหากพี่มีใจก็ให้ตามมา
น้ำปลาร้าตาน้ำฟ้าใส่หยังก็แซ่บเด้อใส่
จะพาไปเที่ยวน้ำตกจะพาไปเที่ยว
แซ่บหลายพี่น้องมามามาน้ำปลาร้าตาน้ำฟ้าใส่หยังก็แซ่บเด้อใส่อะไรก็แซ่บนะเจ้า